ฐมนตรี สมศักดิ์เทพสุทินค่ะลงพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะเปิดงานมหกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการศึกษาระหว่างไทยมาเลเซียและสิงคโปร์ค่ะ ที่โรงแรมคริสตัลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดมหกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ ด้านการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมการศึกษาระหว่างประเทศ คาบสมุทรมลายูภาคใต้ ในอนุภูมิภาคใต้ มาเลเซีย และสิงคโปร์ค่ะ โดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการสอบต นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมต้อนรับ พร้อมกับนำชมบูธที่จัดแสดงสินค้าและบริการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะหรือว่าสอบต ได้ดึงผู้ประกอบการในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงผู้ประกอบการจากมาเลเซียและสิงคโปร์มานำเสนอสินค้าอุตสาหกรรม SME OTOP บริการด้านสุขภาพ และบริการด้านฮาลาลโดยนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวอย่าง ต่อยอดสู่การจับคู่ทางธุรกิจ ภายในงานนะคะก็มีการเปิดพื้นที่ให้ผู้ประกอบการได้จับคู่ทางธุรกิจ Business Matching ค่ะ ขยายโอกาสการค้าการลงทุน ยกระดับเศรษฐกิจพื้นที่ชายแดนใต้ โดยมีผู้ประกอบการไทยจับคู่ธุรกิจจำนวน 43 ราย และผู้ประกอบการนักธุรกิจที่ประสงค์ร่วมงานในนามผู้ซื้อนะคะ จากทั้งประเทศไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์จำนวน 6 รายด้วยกันค่ะ
นอกจากนี้นะครับภายในงานยังมีกิจกรรมการหารือความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจและภาคธุรกิจไทยมาเลเซีย และผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ซึ่งเป็นเวทีให้ภาคธุรกิจนำเสนอสินค้าและบริการ และมีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า MOU นะครับว่าด้วยการส่งเสริมการพัฒนาอุตสาหกรรมโคเนื้อโคนมโคกุรบาน ระหว่างสหกรณ์โคเนื้อศรีวิชัยพัทลุงจำกัด กับบริษัทเลมบารันจำกัดนะครับจากรัฐเปรัก ภายใต้องค์กรสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Exclusive Dinner Talk นะครับ โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทิน กล่าวเปิดงานและก็ปาฐกถาพิเศษ ทิศทางการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเวทีเสวนาจังหวัดชายแดนภาคใต้กับความท้าทาย และโอกาสก้าวสู่การเป็นมหานครแห่งอุตสาหกรรม อาหารและบริการฮาลาลโลก ซึ่งจะเป็นอีกก้าวสำคัญของการยกระดับพัฒนาเศรษฐกิจพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะตลาดฮาลาลให้มีการกระจายสินค้าออกไปสู่ตลาดในต่างประเทศมากขึ้นครับ
หลายฝ่ายเขาต้องการสินค้า และ หลายท่านก็อยากมาลงทุนในชายแดน แล้วก็ ในส่วน ของการดำเนินการตรงนี้เนี่ย เราก็ ตอบสนองนะตอบสนองกับ ผู้ประกอบการก็อยากจะแมทชิ่งให้เขา และในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ย พระท่านนายกรัฐมนตรีก็ พบปะ กับนายกรัฐมนตรีของ มาเลเซียนะครับ เป็นแนวทางซึ่ง ทำให้งานในวันนี้เนี่ยมีผู้คนมาล้นหลาม เพราะว่าเป็นความเชื่อมั่น ในศักยภาพของรัฐบาลทั้งสองเนี่ยที่จะ ทำให้ธุรกิจมันเดินไปได้ ในช่วง